ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหมดเอ้ย จับออก เอ้ย
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้า พลอากาศโทณรงค์ อินทชาติ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช พร้อมด้วยกำลังพล โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือน และผู้นำท้องถิ่นณที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ พระองค์ได้ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงยึดมั่นในพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม อีกทั้งทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ ล้วนเป็นการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ประสบนิกรชาวไทย สามารถดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคง นำความผาสุกมาสู่ประเทศ และอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชน สนองพระมหากรุณาธิคุณ และจักดำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์สืบไป
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหมดเอ้ย จับออกเอ้ย
จนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่ คุ้มครองไทย